สุดปังยืนหนึ่ง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทักทายสบายดี FC แฟนคลับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง ข่าวดีรอบดึกนะคะพี่น้อง ข่าวเด็ดรอบดึก เมื่อ 40 นาทีที่ผ่านมา ในนามฐิติวุฒิวารุณนะคะพี่น้อง โพสต์บอกว่าอยู่กับหนุ่มโจยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เพิ่นโพสต์บอกว่า ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้างวงโตเกียวมิวสิค X สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งเวทีทั้งสองประชันคู่เลย วันที่ 27 มิถุนายน 2569 โอ้โห พี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ เป็นประวัติศาสตร์จากพระประแดงมา เมื่อนี้ได้รับข่าวดีจากบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา ผู้บริหารคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ว่าจ้างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ X กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีหน้าเดือนใดพี่น้อง 27 มิถุนายน 2569 โอ้โห พี่น้อง ไปเบิ่ง FC แฟนคลับดีใจส่ำใด ส่งรูปหัวใจมาเลยจ้า บอสโจก็บอกว่าสุดปัง ไว้ใจได้คุ้มค่ากำไรเพิ่มแน่นอน ตอนนี้อะไรก็ฉุดบอสบิ๊กไม่อยู่แล้ว ปังปังครับ นะคะพี่น้อง ปังปังค่ะ สุดยอดมากครับ สแตมโตเกียวมิวสิกบอกเลิศค่ะ สุดยอด เสียดายจัง พลาดอีกแล้ว พลาดหยังน้อท่านนี่ สงสัยจ้างบ่ทันหรือเปล่านะคะพี่น้อง สุดปัง ปังข้ามปีไปเลยจ้าพ่อ บ่าวผู้ไทยใจเกินร้อยบอกปาด ปาดอย่างยาวเลยค่ะพี่น้อง ปังมาก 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 อุ้ย มีแต่คนบอกว่าปังมากค่ะพี่น้อง เฮงเฮงปังปังนะครับ รักทั้งสองวง ปังปังนะคะ ปังมาก ปังมาก ปังมากพี่น้อง โอ้โห รอรับชมค่ะนะคะ รักทั้งสองวง เชียร์ทั้งสองวง สุดยอดไปเลยค่ะ กำลังไปได้ไกลเลยจ้าพ่อ ปังปังนะคะ ปังปังจ้า ปังสุดๆไปเลยจ้าพ่อไก่นะคะพี่น้อง สุดปังดังข้ามปี โตเกียวมิวสิกซีซั่น 2 ปี 2 หนุ่มโจ ยมนินทร์น่ารักมากๆเลยค่ะ ปังมากๆค่ะ สุดยอดมากค่ะบอสโจ ปังๆรวยๆนะคะ นะคะ เลิศค่ะ เล่นที่ไหนเหรอคะ นะคะพี่น้อง เบิ่งแอดเบิ่งให้ สนามกีฬาบ้านแพงมังครับ เพิ่นยังบ่ฟันธงเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ที่ตอบเมื่อกี้คือ FC ค่ะพี่น้อง เพิ่นเข้ามาตอบคอมเมนต์นี่ สุดยอดไปเลยค่ะ ที่ไหนเหรอคะ นะคะพี่น้อง ยังบ่ฟันธงเด้อค่ะพี่น้องว่าสถานที่หม่องใด แต่ปกติสำหรับบอสโจก็สิเป็นสนามกีฬาบ้านแพงนะครับ นะคะพี่น้อง สุดยอดมากค่ะ ปังข้ามปีเลยจริงๆ ปังมากจ้าพ่อ สุดยอด เลิศ สุดยอดจ้า เลิศ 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 สุดยอด สุดยอด พี่น้อง คำเดียวนี่ใส่เปลืองบักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอา ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ที่บอสโจยมนินทร์เห็นฝีไม้ลายมือเนาะ แล้วก็ลาวก็จ้างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเอ็กกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง 27 มิถุนายน 2569 ปีหน้าค่ะพี่น้อง ข้ามปีไปเป็นปีที่ 3 แน่นอน เอ้า แอดคนหนึ่งละขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งบอสโจยมนินทร์ นามวงศา ทั้งบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รักสองวงเลยค่ะพี่น้อง รักเท่าๆ กันทั้งสองวงเลย อ้าว เชียร์เชียร์จ้า ยาวๆ ไป ปังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ นาทีนี้ เต็งหนึ่ง ยืนหนึ่ง ต้องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แอดก็เลยนำเรียนให้พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับได้เตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆ ดีใจกับเพิ่นนำค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แอดแวะมาส่งข่าวดี เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หากมีเรื่องราวข่าวคราวอีหยังดีๆ อัปเดตใหม่ๆ ล่าสุด แอดสินำเรียนโดยเร็วนะคะพี่น้อง วันนี้ลาไปก่อน โชคดี มีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ